พูดให้หมดแล้วผลประโยชน์อะไรอะไรคือผลประโยชน์แชร์เฉยๆทุกคนฟังนะแค่แชร์ไลฟ์แชร์ TikTok อ่ะ100,000 บาท
คือหนูไม่เคยให้น้องทำงานฟรีไม่เคยมีงานไหนที่หนูให้ฟรีหนูให้ทำฟรีแล้วปัจจุบันคิวหนูก็อยากได้ไม่ครบหนูก็ขอตอนแรกเขาบอกหนูว่า กังนำหมดกังนำเดี๋ยวเขาจะไลฟ์ให้หนูบ่อยๆหนูก็ยังไม่เคย ได้เลย ตั้งแต่จบคิวกังนำ
ทุกอย่างอ่ะมีค่าจ้างหมดนะแล้วให้ค่าจ้างแพงกว่า rate ปกติด้วย หนึ่งให้เขาแพงกว่าปกติด้วยแต่คนน่ะด่าหนึ่งว่าได้ประโยชน์ได้ประโยชน์
เผื่อใจบ้างนะ กูว่าไม่ปกตินะเป็นแบบนี้บ่อยนะ มึงเผื่อใจนะจนหนูก็แบบ หนูว่าหนูสอนได้หนู
เออ
บอกได้อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเด็กๆบอกว่าหยุดร้องไห้ได้แล้วสงสารลูกในท้องหน่อย
มึงไม่ควรพูดมึงโสดถ้ามึงมีอยู่อ่ะคือไม่ควรพูดเพราะหนูเคยโดนมาหนูรู้ไงแม่ว่าโกหกอะมันอยู่กับโซเชียลไม่ได้
อืม ถูก
แต่ถ้ามึงจิ้นกันแล้ววันนึงเปิดเป็นคู่จริงยังไงมึงก็ไม่โดนหนูพูดกับมันคำนี้ทั้งสองคนคำนี้มาตลอด จะแบบ รักไม่รักหนูเขาหรืออะไรยังไงเนี่ยหนูไม่ซีเรียสหรอกแต่ว่า วันนี้หนูแค่แบบ คนรอบข้างหนูเขารู้เขาเข้าใจหนูว่าโอเคแล้ว
อะไรเล่นอยู่กับไอเวฟสองคน มันโทรมาพอดีเรียบร้อยกูก็ดึงโทรศัพท์มาตั้งไปเลยให้ได้ฟังพร้อมๆกันทั้งประเทศจบ คนเข้าใจหนึ่งแล้วเห็นใจนะคะ จบ
ที่หนูไม่อยากไกลไม่อยากพูดเพราะหนู ไม่อยากให้คนเสียใจกับมัน อยากให้คนเห็นว่ามันเป็นคนที่น่ารักเพราะคนก็ปกป้องมันอยู่เยอะคนก็ยังด่าหนูเยอะแต่หนูคิดว่าหนูจบได้กับการที่หนูไม่มีคนรักมีคนด่าหนูเงี้ยหนูคิดว่าเดี๋ยววันหนึ่งมันก็เงียบหายไป แต่หนูแค่แบบที่หนูไม่อยากไลฟ์ไม่อยากอะไรกับมันเพราะว่าหนูแค่รู้สึกว่า หนูไม่อยากให้มันโดนด่าหนูไม่อยากให้มัน เป็นทางนี้ได้หนูโกรธไหมหนูโกรธแต่หนูความรักและไม่รู้
ก็เนี่ยแหละถึงถามคำถามแล้วมึงก็ยังเห็นเขาไลฟ์ หัวเราะกระซิกกระซิบปุ๊บมึงก็ร้องไห้เห็นเขาหัวเราะกระซิกกระซิบมึงก็ร้องไห้แล้วเขาจะรู้เมื่อไหร่ว่ามึงเศร้าขนาดนี้ เขาจะสำนึกเมื่อไหร่
เขารู้ ถามว่าเขารู้ไหมเขารู้แม่แต่แค่ว่าเขาไม่สนใจ
อืม อืม แล้วถ้าเขาสนใจแล้วเขามาง้อหนูหนูก็เหมือนเดิมเหรอลูก
หนูไม่ไปหนูกล้าพูดกับแม่ตรงนี้เลยหนูไม่รู้ว่าคนในไลฟ์แม่กี่คนแต่หนูพูดเลยว่าต่อให้เขาขอโทษหนูก็ไม่กลับไปเพราะหนูบอกแม่คำเดียวว่าถ้าเกิดว่า คนเราเขารู้สึกผิดเขาเห็นข่าวแล้วอ่ะเขาอยู่เงียบๆหรือเขามาคุยกับเราสักประโยคมันก็ไม่มีมันไม่มีเลยที่เขาทักมาคุยพี่เป็นอะไรหรือเปล่าทำไมพี่ไปคุยกับหนูหนูจะไปว่าเลยนี่เขาเงียบไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วไลฟ์สดหัวเราะ ร่าเริงอย่างเงี้ยหนูถามหน่อยว่า ได้หนูเอาหน้าไหนกลับไปหนูเคยพูดกับแม่ไหมว่าหนูไม่ไหว หนูเคยพูดคำนี้แบบ
เขาอะเรารักเขาหนักอะเรารักเขาหนักอะ แล้วเนี่ยแล้วเราก็ร้องไห้เพราะแค่ว่าเขาไม่ได้ทักมาถามเราด้วยซ้ำนู่นนี่นั่นคือเขาไม่ได้แคร์ในการที่จะไม่มีเราด้วยซ้ำ
วันเนี้ย หนูไม่รู้ว่าแม่ไลฟ์อยู่นะแต่หนูบอกเลยว่าที่หนูร้องไห้เพราะหนูรู้สึกหนูพูดตรงๆให้หนูพูดตรงไม่ตอแหลก็คือหนูยังรักยังเอ็นดูแต่ให้หนูกลับไปอ่ะหนูไม่กลับไปแล้วคือต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่าง ใช้ชีวิต แต่ให้หนูกลับไปหนูพูดจริงๆต่อให้เขามาขอโทษหนูก็ไม่กลับเพราะมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรก
หนึ่งเข้าใจความรู้สึกพี่วันนั้นยัง หนึ่งเข้าใจความรู้สึกของพี่วันนั้นยัง ถามจริงถ้าหนูออกตัวช่วยอ่ะแล้วแม่จะกลับไปหาเขาไหมหนึ่งจำได้ปะ หนึ่งเข้าใจพี่ยังว่าเราจะกลับไปได้หรือไม่ได้หนึ่งเข้าใจยัง
ใจแล้ว
วันที่พี่มีปัญหาหนึ่งก็ทักมาหาพี่นะว่าให้หนูช่วยไหม พี่ร้องไห้แทบขาดใจพี่สะอึกสะอื้นอยู่ในอก
แม่ หนูอยู่บริษัทหนูอะลูกน้องหนูอะเกือบ100ชีวิต ครอบครัวหนูอะดูแลหนูอย่างไข่ในหินดูแลหนูดีทุกอย่างไม่เคยให้หนูทำอะไรเลยแต่ เพราะหนูรักหนูทำทุกอย่างด้วยความรักใครมองว่าผลประโยชน์ช่างมันกูแม่งคนอื่นอะขอคิวไลฟ์สดไลฟ์ได้เลยถ่ายคลิปได้เลยทำงานได้เลยกูนั่งรอเมื่อไหร่จะให้กูก็ไม่เคยว่าแต่ แล้ววันเนี้ย ให้มั่นใจถ้าเกิดว่ารอบนี้หนูกลับไป แม่ด่าหนูจะด่าหนูแบบไหนด่าได้เลย
มันก็คือด้อมคนหนึ่งอ่ะมันตกมันโดนเขาตกอ่ะโดนเขาตกแล้วก็ยอมทุกอย่างโดนทำทุกอย่างอ่ะขนาดคนเขาหาว่าแม่เข้าใจสอนรามหรือยังโอ้ทุกคนเพราะว่ามันคนละเคสคนละกรณีเนาะอย่าพิมพ์อะไรแบบนี้มาซ้ำเติมกันแบบนี้เลยค่ะ
คือไม่แม่คนซ้ำเติมหนูไม่โกรธเลยนะเพราะว่าตอนหนูอยู่กับมาน่ะหนูเฟียสหนูด่าทุกคนหนูมั่นมากหนูมั่นอันนี้ความเหี้ยของหนูนะความเหี้ยของหนูคือหนูมั่นหนูด่าทุกคนใครว่ามันว่าไม่ได้ด่าไม่ได้หนูด่าหมดหนูใส่หมดหนูหาเหตุผลมาให้มันถูกเสมอให้ไม่ผิดหนูทำทุกอย่างได้หมดหนูโดนด่าเองไม่เป็นไร หนูโดนทัวร์ลงไม่เป็นไรหนูโดนเอาไปแขวนไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูรับได้ขอแค่มันไม่โดนด่าก็บอก
อืม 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 อืมเข้าใจยัง มัน สั่งมาน้ำมะพร้าวมายัง
งานอีกกี่นาที
ฟิล์มไปไหนเนี่ย ทำไมร้องนี่หยุดร้องก่อนหยุดร้องก่อนแป๊บนึงหยุดร้อง หนูต้องหยุดร้องก่อนเพราะพี่ไม่รู้จักเขาเป็นงานส่วนตัวแต่ถ้าการที่เขาออกมาไลฟ์หัวเราะได้อะไรได้อะพี่มั่นใจเดี๋ยวมันจะมีแรงกระแทกมาอีกรอบนึง แล้วพอหนูดูข่าวอันนั้นปุ๊บหนูก็ต้องร้องไห้พี่มั่นใจเพราะคนแบบนี้ในเมื่อเขาไม่รู้สึกว่าเขาผิดอ่ะเขาจะสามารถพูดจาอะไรก็ได้แล้วก็ดีไม่ดีจะเหน็บแนมให้เราเจ็บหัวใจได้อีกพี่โดนมาแล้วพี่เจอมาแล้ว เมื่อคนมันไม่รู้ตัวว่ามันผิด กว่ามันจะรู้ตัวว่ามันผิดคือเราไปไกลแล้ว มันสามารถทำให้เราเจ็บหัวใจแล้วมันสะใจมันจะแล้วมันจะยังทำอยู่ถ้ามันมีทำครั้งแรกมันก็จะทำอยู่อย่างนั้นแหละ ซึ่งมันไม่รู้หรอกว่าการที่ทำให้เราเจ็บหัวใจบ่อยๆมันทำให้เราแบบว่าหมดรักจากมันแล้วก็ไม่เอามันเลยอ่ะ ดังนั้นน่ะหนึ่งอ่ะต้องไม่พยายามแบบที่รักจริงๆก็อย่าทักอย่าแคปอะไรไปให้ดูเด้อสง หน้าเนอร์มันไปหมดแล้วนะทุกคนไม่อยากให้แบบว่า แบบเพราะว่ากลัวรอบก่อนก็อย่างเงี้ยรอบก่อนที่โดนทัวร์ลงอ่ะรอบล่าสุดเนี่ยเลย โดนทัวร์ลงเวียนหัวหน้าเขียวตาบวม โทรเปิดกล้องมาบอกหนึ่งทำไมตาบวมเหมือนคนร้องไห้บอกดูไม่ได้ร้องแต่คือปวดหัวปวดหัวจนมันลงเข้าเบ้าตรงเบ้าตากลายเป็นต้องไปนอนให้น้ำเกลือนะทุกคนวันนั้นนะแต่ก็คือมันก็ไม่ได้โพสต์ว่าหนึ่งมาให้น้ำเกลือหนึ่งไม่หนึ่งทำเหมือนทุกอย่างปกติแต่หนึ่งอะต้องเข้าแอดมิดนะทุกคน ซึ่งแบบมันเป็นเรื่องที่บางทีแบบอารมณ์พี่ก็ไม่ได้ออกมาพูดมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยปกติพี่ก็ไม่เคยมาพูดเรื่องหนึ่งอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยพี่มองว่าพี่ก็เหลืออดเหลือทนเพราะว่า พี่เห็นน้องพี่เป็นหนักขนาดเนี้ย และน้องพี่เลือกจะไม่พูดต่อพี่ก็ ขออนุญาตถึงจะขอที่หลังแต่คือขออนุญาตเถอะอย่างน้อยคนอื่นจะได้รู้ที่ผ่านมาคือคุยกันหลังไมค์ไม่เคยออกมาพูดอะไรหน้าไมค์เลย จริงๆ